สำบายดีพี่น้อง พี่น้องได้ยิน
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยวหลง
ข่าว
พี่น้อง
แนวมองอาบน้ำไหมหลง
เช่อ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้ยินข่าวได้ยินข่าวได้ยินข่าวเฉินหลงคือปาดคือสะใภ้คักแท้ก็ได้ยินข่าวแม่หน่อยว่าติเซอร์ไพรส์เฉินหลงว่าติ
อืม แม่นจ้า เพิ่นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์จักบาทละล่ะ
หมื่นหนึ่ง
ปาดโทษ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 
แม่เลาแม่น่ะเว้าออกจากปากเองว่าบ่รู้ แต่ว่าก็เลยย่างไปถามเลา ได้ ได้ ได้มาลัยลงมาแล้วก็เลยย่างไปถามแม่ว่า ถามว่า อั่น
ถามว่าจั่งใด
แม่ให้ของขวัญปีใหม่ติ บ่คิดว่าสิได้เลยเดะ
เออ
มาลัยหมื่นหนึ่ง เลาบอกว่า ก็เลยถามว่าจักบาทแม่หมื่นหนึ่ง
เลาไปคล้องไส
หน้าเวที
โอ้ตอนเต้นบ่หรือฟ้อนเสิร์ฟ
แม่น ตอนเต้น ตอนเต้นพี่แองจี้เป็นคนเอาไปคล้องให้เองเลย
อืม
บ่รู้เลยว่า
บ่รู้บ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่อง บ่รู้เรื่องอิหยัง เห็นแต่แบบ ก็เลย ก็เลยเฮ็ดหน้าอึ้งไปเลยก็เพราะว่าบ่รู้ไง หนูบ่รู้ว่าสิได้ขนาดนี้
เออ
เพราะว่าเจ้าของก็บ่เคยได้มาลัยแบบ
อืม
มาลัยเงินหมื่น
โอ้ยแต่พันหนึ่งก็ดีก็
แม่ แต่พันหนึ่งก็ดีใจแล้ว
ห้าร้อยก็สองสามร้อยก็พอแรงแล้ว
แม่น เอฟ ซี น้องโอนมาให้ซื้อข้าวกินเทื่อละห้าร้อยเทื่อละหยัง ให้ฝากมานำพ่อนุ่นแหน่
อืม
<coughs> นำพ่ออาชิตานี่ก็ดีใจแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นชิ้นแรกเลยค่ะที่ได้
อืม ที่ได้ก้อนเงินหมื่น
แม่น เป็นชิ้นแรกที่หนูได้ก้อนเงินหมื่น
คือว่าไห้เลยว่าติว่า เอฟซี
แม่น
ว่าเฉินหลงไห้เลยว่าซั่น
แบบ
เซอร์ไพรส์
แบบมันก็อันนี้
มาลัยเงินหมื่น
มันก็เซอร์ไพรส์แรง แต่แม่น้อยก็บอก บอกมาหลาย หลาย หลายมื้อก่อนหน้านั้นอีก
เออ
ก่อนที่จะเข้าไปไหว้แม่น้อยอีกว่า แม่ ปีใหม่นี้แม่จะมีแนวเซอร์ไพรส์เด้อ แต่ก็บ่รู้ว่าอิหยังเป็นอิหยังเซอร์ไพรส์
อืม
ก็เลยถามอิหยังแม่ แม่น้อยก็บ่บอก
อืม
จนมาฮอด ฮอดมื้อนี้
อืม
มันก็เป็นแบบว่าที่แบบเป็น
ตื้นตันใจ
เซอร์ แม่น แบบเซอร์ไพรส์แรงเป็นแบบ
เออ บ่บ่คิดว่าเพิ่นสิให้เราจั่งซี้ให้อีหลีจั่งซี้บ่
แม่นค่ะ
บ่คิดว่าเพิ่นสิรักเรารักแพงเรา
บ่
ให้หลายปานนี้ว่าติ
แม่น
ที่ล่ะเพิ่นรักเพิ่นแพงเราก็นี่กับเพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดความดีเฮ็ดทำความดีไปนั่นล่ะกับน้องกับแม่น้อยกับพ่อเอกไปแนวใดแนวใดบ่ดีแนวเฮ็ดแต่แนวดีดีล่ะเราก็สิมีสิ่งตอบแทน
บ่คิด แม่น
ก็สิมีแต่แนวดีๆเข้ามาตั่วบัดนี้เราเฮ็ดดีทำดีเราคิดดี
แม่น แล้วก็บ่คิดเลยว่าสิได้มาลัยแบบเงินหมื่นแบบมาคล้องอยู่ในคอเจ้าของแบบ แต่เก็บ แต่ก็อยากเก็บไว้
เป็น ก้อนว่าติ
แม่น เป็นเงินก้อน แต่ก็อยากเก็บไว้แบบว่าปิดวงแบบอยากเอามาคล้องให้ยาย พ่อกับแม่แบบ
คือ
ครั้งแรก
เออ คือเพิ่นจั่งซี้
แม่น
คือผู้อื่นเขาเจ้า เออ เขาเจ้าเมียบ้านเขาเจ้าได้มาลัยไปให้เออ
มาลัยไปคล้อง
ให้พ่อให้แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่จั่งซี้บ่
แม่น แม่น แต่ว่าเรา เรามีพวงเดียวเราก็ ก็สิให้ ให้นำกันสามคนแล้วก็ให้อันนี้กันก็ถ่ายรูปนำกัน ให้ถือนำกัน
อืม อืม
แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะมัน มันโดนแรงบัดนี้ จักเราสิเอาไปเก็บไว้ไส เราบ่มีรถเก็บคือเพิ่นบัดนี้ คันว่าเราสิเก็บไว้รถบัส เก็บเองมันก็จะเสีย
อืม
เพราะว่า คนจอบลักของเราก็มีเดะ
ว่าคันสิเว้าก็ว่ามาให้แม่นำให้ไว้นำแม่แม่ก็ได้แต่ว่ามันหลายมันโดนแม่นซั่วเราสิเข้าบ้านมันก็มันย้านมันขาดมันยับมันหยังจั่งซี้เนาะ
แม่น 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 แม่น
แม่นบ่ล่ะมันเราบ่ได้เข้าบ้านง่ายแม่นบ่
แม่นแต่ว่าคันว่าเรามาฝากไว้แค่มื้อเดียวสองมื้อก็ได้อยู่ แต่ว่า
อืม
จะฝากไว้โดนโดน
ก็ดีแล้วล่ะลูกเอาไปไว้บัญชีเข้าบัญชียามนั้นเราก็จั่ง
แม่น ก็เลยแบบ
เอาออกมาไปให้เฮ็ดไปให้เพิ่นก็ได้
ก็เลยแบบว่า ก็เลยคิดว่าเออปิดวง ปิดวงแล้วจั่งเฮ็ดใหม่ก็ได้
เออ ปิดวงเราจั่งไปกดเงินออกมาจั่งเฮ็ดไปให้เพิ่นก็ได้
จั่งเฮ็ด แม่น
คันว่า เออ อยากฝากฝากนำแม่ก็ได้แต่ว่ามันบ่ได้เข้าบ้านง่ายบัดเนี่ย
แม่น คันว่าเราสิ
บัด
สิฝากไว้ เอาสิห้อยไว้เทิงรถ รถบัส เมี้ยนไว้แบบหม้องเรานั่ง หม้อง หม้องเหยียบตีนก็ย้านคนไปซอกไปรื้อไปเห็นจั่ง
ฮ้วยเขาก็เอาแหล้ว อยู่บ่ยาเขาก็หาลักหานั่นอยู่เนาะ
แม่น แม่น ก็ว่าคนบ่มีเงินกินข้าวจั่งซี้เนาะ มันหาทางออกบ่พ้อบัดนี้ แบบไปค้นเบิ่งในรถบัสเผื่อมันมีบัดนี้ไปลักเอา เราก็สิบ่เหลือบัดนี้
โอ๊ย เขาก็เอาไปอาดลาดแล้ว
แม่น
เฉินหลงได้เงินเซอร์ไพรส์หมื่นหนึ่งพู้นเดะ ว้ายบ่ธรรมดาเดะเฉินหลงนี่พ่อวันเอ้ยบ่แม่นเฉินหลงขี้ๆเดะนี่ เออ มันเฉินหลงขี้ๆเดะนี่ <laughs> เฮียเฉิน <laughs> เฮียเฉินว่านะผู้ใดอยากเป็นกิ๊กคือเป็นแฟนกับเฉินหลงก็มาเด้อแม่นมันเฉินขี้ๆเด้บอสบอสเอ้ย เอาน้องเฉินเป็น เป็นเมียจักมื้อบ่บอสมีเงินสะใภ้หมื่นหนึ่งผู้ใดสิเป็นหลานไผ่บ่อีน่าบ่นี่เรียกให้เฉินหลงเป็นหลานไผ่บ่เนี่ย
แต่ก็บ่คิดดอกว่าสิได้อีหลี
<laughs>
ก็บ่
เออเพิ่นเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็ฮักเพิ่น
แม่น
เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาล่ะล่ะเพิ่นจั่งให้เฮา
แล้วก็แม่น้อยเลาเว้านำ เลาสิคอย คอยบอกคอยสอนตลอดเลย
อืม
เรื่องใดบ่ดี เรื่องใดดี เรื่องใดเฮ็ด เฮ็ดเป็น มันเฮ็ดแล้วมันเฮ็ด มัน มันเป็นไปบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ด แม่น้อยเลาบอกเลา เลาสอนตลอด
อืม
แม่น ก็ฟังแม่ตลอด ฟัง ฟัง เพราะว่าคนเรามันก็ผูกพัน ก็ผูกพันกับแม่น้อยมาโดนแล้ว แบบตั้งแต่เขามามื้อแรก ก็ส่ำว่าแม่แท้แท้เลยล่ะผูกพันก็ดาย
อืม
ก็ซะ ก็รักแม่น้อยส่ำแม่แท้แท้
อืม
เพราะว่า มันก็อยู่นำกันมาตลอดเนาะ
อืม
ลางเทื่อกินข้าวก็มาเอิ้น มาย่างมาเอิ้นอยู่ล็อกไปกินนำ
อืม
ย้านแต่เราบ่ได้กิน
เออ
แม่น้อยเลาเป็นห่วง เป็นห่วงเป็นห่วงแม่น้อยเลาเป็นห่วงเลาย้านอดข้าวอดน้ำ
อืม
นี่
อืม เพิ่นก็หลิโตนเราคือกันล่ะ
แม่น
เราก็
ขนาดปิดวงเพิ่นยัง
ว่าแต่เราเฮ็ดความดีเพิ่นก็รักเรา
ขนาดปิดวง
เท่านั้นล่ะ
ปิดวงเพิ่นยังบ่อยากให้เมือเลย เพิ่นอยากให้ไปเล่นนำเพิ่นอยู่บ้าน
อืม
เพราะหยัง ข้อยเป็นคนบ่ขี้คร้านพี่น้อง แบบว่า
อืม
มีหยังก็ช่วยกันไป ช่วยกันได้แบบกวาดเรือนกวาดหยังช่วยป้านาง แต่อิโตนเพิ่น มื้อไปเล่นกับอีหล่าก็ช่วยป้านาง
อืม
ป้านางน่ะบ่อยากให้เฮ็ด เพราะว่าแม่น้อยก็ให้ป้านางเฮ็ดแล้วแม่นบ่บัดนี้ เราก็อยากช่วย เราไปอยู่นำเพิ่นเราสิไปนอนท่า
เออเราก็ไปอยู่นำเพิ่น เราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยเพิ่นก็ถูกแล้วล่ะ
แม่น เราสิไปนอนท่ากินนำเพิ่นก็บ่ได้
เราสิไปนอนท่ากินนอนให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน
มันก็บ่แม่น
กินแล้วก็สิให้เพิ่นล้างให้เรามันก็บ่ถูกดอก
บ่ มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อนั้นไปล้างถ้วย
เฮ็ดช่วยเพิ่น ถูกแล้วล่ะ
อั่น ป้าวันโลดฟ้าวแล่นมา เพิ่นย้านถูกแม่น้อยว่าให้หั้นนะ
อืม
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวหนูล้างเอง เพิ่นเกรงใจก็เลย เราเป็นเด็กน้อยเราก็ต้องเฮ็ด เราก็ต้องล้าง
อืมเราเฮ็ดมันถูกแล้วล่ะ
ให้เพิ่น
เฮ็ดช่วยเพิ่น อันใดเราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป เราเป็นเด็กน้อยเราก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดช่วยเหลือผู้ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ เราสิไปนอนอยู่นอนกินมันก็บ่แม่น ถูกต้องแล้วล่ะ
แม่น
เราก็เฮ็ดช่วยเพิ่น
แบบ จบ จบคอนเสิร์ตเลาน่ะออกไปโดนแล้วแต่เลาบ่เห็น เพราะว่าข้อยเต้นอยู่ไฮดรอลิก
อืม
พอเต้นสับกลางอยู่ในไฮดรอลิก เพิ่นก็เลยตอนจบลงมาข้อยก็เลยย่างลงไปพอดีเลย
อืม
ก็เลย เลาก็เลยเอิ้นเอา
อืม
แม่นจ้ะ เพลงสุดท้ายของน้อง จบพอดี
ติ คอนเสิร์ต
แม่น ก็เลยว่าบ่ได้ขึ้นฟ้อนก็เลยเอาขึ้นอีกเทื่อหนึ่ง ขึ้นให้แม่อีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ก็เลยเอาขึ้นให้อีหล่า แล้วก็เมื่อคืนนี้ไปสวะ แล้วก็ไปขอบคุณอีหล่า ไปยกมือไหว้อีหล่าเมื่อคืนนี้
อืม
อยู่เทิงเวที เพราะว่า ถึงน้องอายุน้อยก็ช่างแต่ว่าก็ให้เกียรติน้องคือเก่า
เอ
เพราะว่า
อ
เราก็บ่เคยได้สิ่งนี้เนาะ เราก็เลย
อืม
ต้องขอบคุณน้อง
บ่ได้เกี่ยวกันดอกลูก อายุน้อยอายุหลายอยู่กับใจเราดอก
แม่น
ใจเรา เรานับถือว่าเพิ่นน้อยบ่หลาย อายุบ่น้อยบ่หลาย เราว่าแต่เรานับถืออยู่ที่จิตใจเรานะ เรานับถือว่าผู้นั้นล่ะเป็นผู้มีพระคุณกับเรา
แม่น
บ่ได้เกี่ยวกันว่าอายุน้อยอายุหลายที่เราสิไปยกมือหวัดดีบ่ได้เกี่ยวกัน
แม่นจ้ะ
อยู่ที่ใจจิตใจเราเอง
แม่น
ว่าเราสิเฮ็ดในความที่ถูกต้อง เฮ็ดไปโลด เพิ่นรักเพิ่นแพงเรา เราก็นับถือเพิ่น
แม่นจ้ะ
เป็นผู้มีพระคุณเท่านั้นล่ะ แม่นบ่พี่น้อง เฉินหลงก็รู้จักความเฮ็ดในสิ่งที่ดี เราว่าเออผู้นี้ล่ะมีพระคุณกับเรา เราก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วเราอย่าสะไปลบหลู่บุญคุณเพิ่นก็ดีแล้วล่ะ
เราเฮ็ดนำเพิ่น
อยู่นำเพิ่นไปเพิ่นฮักเพิ่นแพงเราก็อยู่นำเพิ่นไป
เราเฮ็ดดีนำเพิ่นเราก็ได้ดี พวกมักรักก็รักคือแบบรักต่อไป
อืม
เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้จั่งซั้น
อย่าไปอย่าสะไปหาเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดแนวบ่ดีรักก็ได้เที่ยเดียวเท่านั้นล่ะเหลือจากนั้นเพิ่นก็บ่เอาเราเดะ
แม่น
เอาอีหลีเพิ่นจับได้เพิ่นบ่เอาเราซ้ำ
อีหลี คือมีหยังคือต้องบอกตรงตรง เพราะว่าแม่น้อยก็เป็นคนมักตรงตรง
แม่น อย่าไปหาลักหา
เลาเป็นคน เลาเป็นคนบ่ เลาบ่แม่น
อันนี้เพิ่นมันบ่ดี
เลาบ่มักคนแบบ แม่น้อยบ่แม่นคนมักแบบ อั่น เว้า
บ่มีผู้ใดเขามักดอกลูกบ่มีผู้ใดเขาเขาเจ้าที่ว่าโอ้ยบ่มักคนลักคนขี้ขโมยบ่มีผู้ใดเขามักจักคนดอก
อันนี้ แม่ มา มาเว้าต่อหน้าแม่น้อยเลย แม่น้อยบอก เคยบอกสอนตลอดเดะ มีหยังมาบอกแม่ต่อหน้าเลย มาเว้าตรงตรงกันเลย เว้าต่อหน้ากันเลย
อืม
แม่น้อยเลาบอกตลอด มีหยังบ่ต้องไปปิดบังแม่
อืม
บอกแม่ตลอด บอกแม่โลด เลาว่าจั่งซี้ล่ะบอกตรงตรงเลย
อืม เพิ่นดีกับเราเราก็ดีกับเพิ่นนั่นก็ถูกต้องแล้วล่ะ
เว้า แม่นจ้ะ แม่น เว้า เว้ามาเลย เว้ามาตรงตรงเลย
อืม
บ่ต้องไปปิดบังอิหยัง
อืม
แม่น
เพิ่นดีกับเราเราดีกับเพิ่น
แม่น
เราหั้งสิเจริญตั่ว
แม่น
อันใดก็ได้เพิ่นก็สิช่วยเหลือเราไปยามเราขากเขินอิหยังว่าแต่เราเป็นเด็กน้อยรู้จักความเพิ่นก็ฮักเรานั่นตั่วอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยเราบ่มีเราก็ขอเพิ่นขอเพิ่นกินก็บ่เสียหายดอก
เพราะว่าแม่น้อยก็เป็นคนบ่ขี้ถี่คนอยู่แล้ว
อืมเพิ่นก็เคยทุกข์เคยยากเพิ่นก็เคยผ่านแนวหมู่นี้มาคือกันล่ะเพิ่นก็สิรู้จักคือกันล่ะความทุกข์ความยากเพิ่นก็ช่วยเหลือเราคือกันล่ะเพิ่นเคยผ่านความทุกข์ความยากผู้ใดก็ได้
เดี๋ยวน่ะเขาจะหยับลงมาทางไหนอีกลงมาพี่ มันโผล่ดากไกลพวก
มันคือสั้นแท้
ตั้นหรือว่าเป็นอย่างไรนะ
เจ้าบ่ได้นอนพี้ เจ้านอนเทิงรถ นี่ มันสิขยับล่ะ ปะออกลูก เพิ่นสิยับเดะ เราต้องยับสายเราออกมาเดะ เพิ่นจะเหยียดสายเราเดะ
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้กันส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องว้ายบ่หยุด
พอหยุดไล่หนีแล้วพี่น้อง
ยับ รถแล้วเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้เราไปรถหลงมันเราไปเหยียบดอกส่ำนั้นล่ะเออพอแล้วบอกบอกพอหยุดเนี่ยหลงพอละพอละ